สวัสดีค่ะท่านผู้ชมให้ผู้ชมดูเอาเด้อให้ท่านผู้ชมได้ถือ
อ่ะ
แน่เด้
สูตรอะไรคุณยายต่อไป
อชมเชยอืม ให้ท่าน
สูตรหางหมา
สูตรหางหมา
อ่ะ ต่อไปเป็นสูตรหางหมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตามสูตรหางหมาค่ะบัดนี้
อ่า สูตรตรงคุณยายแล้วก็สูตรยาวเข้าในสูตรนะคะสูตรตรงคุณยายจับให้ศูนย์สามตรงๆนะคะ แต่ว่าเอ่อ
ยายไม่ให้หลายตัวแล้วยายให้ห้าตัว
เอ่อต่อไปคุณยายให้ชุดห้าตัวแต่แต่ชุดสูตรตรงคุณยายก็ให้ห้าห้าชุดแค่นั้นนะคะงวดเมื่อกี้นี้ก็เข้าเนาะยายเนาะ
อืม จ้ะ
อ่ะ
ผล
สูตรคุณยายนะคะถ้าหลุดก็คือหลุดแค่งวดนะคะแล้วก็เข้าต่อเนาะ
ผลออก
อ่ะตามต่อนะคะท่านผู้ชมคะสูตร เดี๋ยวให้ คุณยายเขียนวันที่เขียนอะไรให้ก่อนนะคะ เขียนผลออกให้ก่อนอ่ะ
เฮ็ดตัวใหญ่ท่านผู้ชมมึงง่ายๆก่อนเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ ตัวใหญ่นี่เด้อ ลาว พัฒนา เขียนแล้ววันที่สิบห้าเนาะ
อืม
หางหมาได้บัดนี้ นี่เด้อ พระแม่นางกวักซอยลูกซอยหลานให้เข้าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้ถือสู่หวดสู่หวด เด้อถือเราก็ได้ไปซื้ออยากซื้อกิน ตัว อย่างนี้ล่ะ สูตร ตัวนี้ได้เขียนสูตรให้บ่น้อนี่นี่ เด้
สูตรหางหมาไหม เดี๋ยวเขียนสักก่อนเราจะไปเบิ่งยอดหลังสูตรหางหมาค่ะยาย
เออ เนาะ
หางหมา หอหีบสระอางองู
เขียนไปเขียนมา
หางหมา
สูตรหางหมา
อ่ะสูตรที่สามแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ
อืมสูตรหางหมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ยาย อืม
ท่านผู้ชมดูเอาเด
บนเก้าเก้าล่างศูนย์สามค่ะยายเอาเก้าเก้าก่อน
้ อ อืม
ทำบนก่อนนะคะ อ่ะใครที่ชมประจำจะรู้นะคะว่าคุณยาย
อืม
เอ่อมีบนล่างเนาะ เดี๋ยวรอคุณยายจับให้อีกทีหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ อ่า ศูนย์สามค่ะคุณยาย บางครั้งคุณยายก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมคะ คุณยายยังไม่ชินนะคะ อ่า อุ้ยชอบ
มาตัวใหญ่ท่านผู้ชมมึง
ชอบมากเลย คุณยายเขียนตัวใหญ่มาก
อืม
เออ สังเกต
ชัดเจนชัดเจนท่านผู้ชม
ตัวเลขชนเนาะ อุ้ย ตัวเลขน่าจะเข้า ไอ้นี้นะยายเนาะ นี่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  อันนี้ก็ชนเนาะยายเนาะ
ดูเอา
อ่า สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรารอคุณยายจับให้นะคะ เอสเรก็มีหน้าที่ถ่ายตาม เดี๋ยวจะไปชี้กับคุณยายไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านจะ <laughs> คอมเมนต์นะคะ อ่า หวยรัฐบาลไทยนะคะใครที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดก็จะไม่ได้ยิน
สีแดง เด้อพระแม่นางกวักช่วยด้วย
หวยรัฐบาลไทยนะคะ ให้ไปชมที่เรแฟมิลี่สูตรของคุณยายลงไปนานแล้ว
อื ม
ลงไปนานแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ
อืม
ลงไปนานแล้ว
นี่เด้อ
สูตรหวยของคุณยาย งวดเมื่อกี้ สี่เก้าเก้าสี่ ก็เข้านะคะ ของแอดเรเข้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ
เด้อท่านผู้ชม
เอ่อ ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะคะ
ยาย
ท่านผู้ชมคะ เอ่อ เอฟ ซี ยังไม่เยอะนะคะ ตัวเลขก็เลยไม่เด้งขึ้นมานะคะ ต้องมี
อืม
เอ่อ เอฟ ซี เข้าไปชมก่อนนะคะ ถึงจะ เอ่อ เด้งขึ้นมา ก็ขอฝากช่องหน่อยเด้อ เรแฟมิลี่นะคะ หวย เอ่อ รัฐบาลไทยและก็ลงกินไปด้วยนะคะ คุณยายจับให้ ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่สามหก
นี่เด้เอาศูนย์ศูนย์ใส่ถึงแล้วก็เก้าศูนย์ห้าเพิ่นบ่ไปใส่
อืม
ยายก็เลยให้อยู่ในวงการนี้
เพราะว่ารัดกันไว้เบิดแล้วเนาะยายเนาะ
อืม มันก็เลยลัดไว้นี่
อืม
ตัวนั้นก็ลัดไว้
ค่ะ
คู่ที่ห้าที่จกตัวใดให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ตัวเลขรัดกันไว้เนาะ
อืม
อ่ะ
ตัวเลขลัดกันไว้อยู่ดิ
จับเลยยาย แล้วแต่ยายเลยนะคะ
เดี๋ยว
ตัวเลขรัดกันไว้
สามหกก็ให้แล้วเนาะ นี่เป่าก็ให้เราละศูนย์ศูนย์
ค่ะ
นี่ก็สิมาจั่งซี้
จับเลยค่ะ
มันสิเอาสองเก่าขึ้นมาใส่นี่เพราะว่านี่นี่เดี๋ยวที่เคยสองเก่าให้เพิ่นเลย
แล้วแต่คุณยายค่ะ
นี่
เพราะว่าเลขชนกันสังเกตว่านะคะ
ดึงขึ้นไปนี่เนี่ยท่านผู้ชมย่ายย่ายเอาตัวนี้จับขึ้นไปให้นี่
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะจอเน้นไหมคะ คุณยายให้มาศูนย์ศูนย์
อืมเดี๋ยว
เก้าศูนย์หนึ่งสี่สามหกสองเก้านะคะ
เอาเนี่ย
ท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรมีเข้ามีหลุด อ่าขอให้ไปติดตามหวยรัฐบาลคุณยายนะคะ เข้าต่องวด งวดเมื่อกี้ก็สี่เก้าเข้าเก้าสี่นะคะ ก็ไปชมที่ช่องเรแฟมิลี่นะคะ ท่านผู้ชมคะหวยรัฐบาลของคุณยายลงไปแล้ว เอ่อก็ไม่ได้สรุปให้นะคะ ก็คือลงไปแล้วตามนั้นเลยนะคะ
นี่บ่ได้วงให้เพิ่น
ชัดเจนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ
วงอยู่บ่ วงนำให้กันอยู่
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรยาย
บ่วงแล้วเนาะ
อ่าในการรับชมนะคะ ท่านผู้ชมคะก็
แม่นบ่ได้วงก็ซื้อเบิ่งเด้อท่านผู้ชม
เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ
อืม อืม นี่ยายก็บ่ได้จับอีกจับแต่สองขึ้นมาใส่กัน
อ่ะคุณยายจอเน้นให้นะคะ เก้าศูนย์ สองเก้า หนึ่งสี่ นะคะ
อืม
ชุดสามตัวมีไหมคะคุณยาย
สามตัวอยู่บ่ท่านผู้ชม
เอาค่ะ หนึ่งชุดก็ได้นะคะ นานๆจับนะคะ คุณยายค่ะ ก็จับให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมันก่อน
อ่า นานๆทีนะคะ คุณยายจะจับสามตัวนะคะ ส่วนมากคุณยายก็คือไม่จับเลย เห็นบ่คลิปค่อย อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะต่อเนาะ เมื่อกี้มีสายเข่าคลิปเลยหลุด เอาคุณยายให้มาเด้อสามตัวสองเก้าศูนย์นะคะ อ่าสองเก้าศูนย์เด้อ คุณยายให้มาตัวเลขนะคะ
สามตัว
ก็น่าสนอยู่เนาะ
อืม ยายดึงจังที่ให้นี่แถวนี้นี่
อืม ยายดึงมา
นี่ท่านผู้ชมนี่ยายจับขึ้นเป็นที่นี่
เออค่ะอ่ะ
เพราะว่ามันเลี่ยง
ใครชอบก็ตามเนาะท่านผู้ชมค่ะ
มัน
สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทาง ความน่าจะเป็นนะคะ ที่จะมาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรา แล้วก็ของแต่ละประเทศนะคะ คือแต่ละสูตรเนาะ
แม่นบ่เวิ้งก็ซื้อเบิ่งน้ำแน่ท่านผู้ชมนี่หาเพิ่นอันนี้นี่
โอ้ เก้าศูนย์ก็พอสิอยากซื้อนำอยู่ดอกเนาะท่านผู้ชมค่ะเนาะ
อืม
โอ้ย เอาตามสูตรนะคะกะเฮาก็บ่รู้คือกันลูกๆกลมๆเนาะ อ่ะคุณยายให้มาจากไหนเฮาก็ตามเด้อท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมยาย เดี๋ยวให้ยายให้พรก่อนเนาะ อ่าให้ยายให้พรก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม
อ่ายายให้พรก่อน เออ
ได้ซื้อได้อยากได้กินเด้
เออเนาะ
อให้ได้ท่านผู้ชมถือเด้อซื้อน้ำยายก็ได้เบิ่งเอา
อืม
อืมผู้ใดเข้ามาเบิ่งห้องยายก็สิถือเด้
อืม ขอให้มีโชคมีลาภเนาะคุณยายเนาะ
สาธุ ขอให้มีโชคมีลาภเด้
อ่ะ
อ ขอให้ถือทุกงวดทุกงวดให้ได้ซื้ออยากซื้อกิน
เนาะ
เด้อท่านผู้ชม
เอายายายเราไปดูย้อนหลังหางหมายัง เอาไปดูหน่อยสิเข้าไหมเข้าในสูตรไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะไปดู
อยากค่ะเดี๋ยวดูดูกัน
ย้อนหลังหน่อยค่ะคุณยาย อ่ะ
ยาย
เข้าไหมยาย
ยายบ่ได้เขียนสูตรตรงให้เบิ่งยายเขียน
ว่ามันสูตรหางหมาไหม
บ่สูตรตรงแหมเดี๋ยวบ่ได้เขียนสูตรตรงให้เพิ่น
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านไปแล้วคลิปนี้ผ่านไปแล้วย้อนหลังไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอสเลยไปลงเอง
ฮะ บ่บ่เป็นหยังตัว
อ่ะ เราก็จะมาดูก่อนว่าในสูตรเข้าไหม
มันแม่นอยู่บ่นี่เออ
เออแมนแมนแมน
โอ้โอ้โอ้ โอ้หางหมาเนาะ
โอ้มีแต่ศูนย์เก้ากับหกเก้ากับสามหกเนาะ
หางหมาให้ให้หกเก้าศูนย์เก้ามีศูนย์อยู่
เออก็น่าเสียดายโอ้ยายนี่ไงจับมานี่ก็เก้าเก้าของเจ้านี่นี่นี่ไง
บ่ โอ
เออนี่ไงจับมานี่เนาะ
้ ตัวนี้มันเก้าแปดเนาะนี่เนาะ
แมนเก้าแปด แต่ว่าศูนย์สามไม่เข้าเลยในสูตรเนาะ
นี่เด้อ หกไว้ขึ้นเป็นเก้าก็ได้ดิ
เออเออก็น่าเสียดายอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ
หกไว้ขึ้นเป็นเก้าก็ได้
อ่ะก็
ท่านผู้ชมซื้อเบิ่งบ่บุ
เดี๋ยวเราก็มาตามงวดนี้แหละเนาะ อ่ะขอให้เป็น ขอให้เข้าก็แล้วกันเนาะแต่ว่าสูตรยาวกับสูตรอ่าตรงสูตรตรงก็เข้าตรงๆนะคะ อ่า แล้วอ่ะเราก็เป็นแนวทางนะคะสองสูตรนั้นเข้าเนาะยายเนาะ
อ่า จ้ะ
อ่าขอขอบพระคุณมากคุณยาย
แม่นางกวักเอ้ ยแม่นางกวักดึงมาเด้ออ่ะ
อ่า
อ่ะแม่นางกวักดึงมาเด้อนี่
ค่ะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ
อ่า ดึงมา